สวัสดีครับ ผมตีออยนะครับ บทเรียนนี้จะเป็นการจดโดเมนแล้วก็เช่า hosting นะครับผม ถ้าเรารู้หลักการตั้งชื่อของโดเมนแล้วเราก็ไปจดโดเมนกันเลยครับ เข้ามาที่ Google นะครับ ในการเรียนการสอนผมใช้เป็น HostAtom นะครับ ก็พิมพ์หาได้เลย HostAtom คลิกเข้าไปเลยครับที่ hostatom dot com เข้ามาแล้วต้องทำการสมัครใช้งานด้วยนะครับ กดไปที่ Login สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ HostAtom ให้ทำการสมัครใช้งานก่อนนะครับ กดไปที่ Register แล้วกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลตามนี้เลย แล้วกดสมัครนะครับ ของผมมีแล้ว ผมขอเข้าสู่ระบบเลยแล้วกัน ถ้าใครอยากเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ถนัดภาษาอังกฤษผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วกัน กรอกอีเมลที่เราใช้สมัคร แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับผม แล้วกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาเจอหน้านี้แล้ว เราทำการไปจดโดเมนกันเลยครับ คลิกที่โดเมน แล้วก็จดทะเบียนโดเมนใหม่ แล้วก็ทำการใส่ชื่อโดเมนที่เราต้องการ อ่ะ ผมลองใส่ดู ใส่เป็นชื่อผมแล้วกัน ออยทักษิณ ใส่ชื่อโดเมนที่เราต้องการแล้ว กดค้นหาดูนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ออยทักษิณ ดอท คอม สามารถใช้งานได้ แบบนี้แปลว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ แบบนี้คือไม่สามารถจดได้นะครับ แปลว่ามีคนจดชื่อโดเมนนี้ไปแล้ว อย่าง ecombit dot com ไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้โดเมนนี้จริงๆ เราก็ทำการดูชื่อโดเมนอื่นๆ อ่าผิดจุด ไม่ใช่ชื่อนะครับ ดูนามสกุล ถ้าเกิด dot com เนี่ย นามสกุล dot com มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนจดไปแล้ว แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่เขาจะแนะนำนามสกุลใหม่ๆให้เรา ถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็กดตรงนี้ นี่ dot like combit dot org เราก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลครับ ในเมื่อ .com ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ dot อย่างอื่น เช่น นี่ .org เราก็พิมพ์ไปครับ .org กดค้นหา .org ใช้ได้นะครับ เราก็กดใส่ลงตะกร้า เสร็จแล้วกดไปที่ตัวเดิมนะครับชำระเงิน ถ้าเรายังไม่มี hosting เลย ระบบจะทำการขึ้นตรงนี้ว่าคุณยังไม่มี hosting กดเพื่อเพิ่มนะครับ เราก็กดไปครับ เมื่อกดแล้วนะฮะ ระบบจะพาเรามาเจอเว็บ hosting สำหรับ WordPress จะมีอยู่สาม hosting ให้เราเลือกใช้นะครับ จะมีอยู่ สาม ขนาด อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย Data Transfer Unlimited Domain Add-on Unlimited นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ความจุของดิสพื้นที่เก็บข้อมูลนั่นเอง ตัวถูกสุดเนี่ยสิบกิกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวกลาง ยี่สิบกิก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ ตัวใหญ่สุดก็ สี่สิบกิก ดูให้ดีนะครับสำหรับ WordPress เนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างหน้าเลยก็คือนี่ WordPress Hosting นะครับผม เห็นไหมสามตัวจะเขียนว่า WordPress Hosting นะครับ ให้จด สาม ตัวนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งใน สาม ตัวนี้เท่านั้นสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวที่ถูกที่สุดนั่นเอง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ ได้พื้นที่ สิบ จิก สิบ จิกเนี่ยเหลือๆนะครับสำหรับเว็บไซต์เนี่ยผมว่าเหลือๆเลย เสร็จแล้วกดสั่งซื้อตอนนี้ครับ เมื่อกดสั่งซื้อตอนนี้ให้ติ๊กข้างบน นี่ติ๊กตรงนี้นะครับ ใช้โดเมนที่มีอยู่แล้วในตะกร้าสินค้านะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะจดโดเมนใหม่ ก็คลิกที่ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิม ใส่ชื่อโดเมนของเราแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าชื่อโดเมนมันซ้ำนะครับ หรือถ้าเรามีโดเมนที่จดอยู่กับเจ้าบริการอื่นๆ เช่นพวก GoDaddy ซี ดอท คอม นะครับ ให้กดตรงนี้โอนย้ายโดเมนจากผู้ให้บริการอื่นนะครับ แล้วก็กรอกชื่อโดเมนของเราลงไป ใส่ชื่อโดเมน ใส่นามสกุลให้ถูกต้องแล้วกดโอนย้ายนะครับ ส่วนอันสุดท้ายใช้โดเมนที่มีอยู่แล้วและอัปเดต Name Server ตัวนี้คือถ้าใครจดโดเมนไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อ Hosting นะครับ ให้กดตรงนี้แล้วใส่ชื่อโดเมนลงไป แล้วก็กดใช้โดเมนนี้นะครับสำหรับเราเมื่อกี้เราทำการเลือกโดเมนมาแล้วอ่าก็ใช้โดเมนที่อยู่ในตะกร้านะครับ ก็คือโดเมนนี้ เสร็จแล้วกดเลยครับใช้โดเมนนี้ เขาก็จะสรุปยอดนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องถูกไหม ดับเบิลยู พี หนึ่ง พี แอล นะครับ พื้นที่ สิบ จิก โอเค เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ เขาก็จะรวมยอดให้เรา จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจดเป็น ดอท คอม เนี่ย ยอดตรงนี้มันจะเป็น สองพันสามสิบ บาทมั้ง ประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันสามสิบ บาท นะครับ แต่ว่า .org เนี่ย ราคามันอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็น .com เนี่ย ราคามันอยู่ที่ สี่ร้อย ต่อปีนะครับ ในส่วนของโดเมน เสร็จแล้วเรากดชำระเงินครับ ตรวจสอบนะ ตรวจสอบ อ่า ถูกไหม โดเมน ชื่อโดเมนถูกไหม hosting ถูกไหม ราคาถูกไหม โอเค เสร็จแล้วกดชำระเงินครับ อ่ะ เมื่อกดชำระเงินแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนด เสร็จแล้วกดยืนยันคำสั่งซื้อ เราก็จะได้หมายเลขคำสั่งซื้อมา แล้วก็กดกลับไปที่ส่วนบริการลูกค้าครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ หน้านี้ที่เราเข้ามาตอนแรก อ่า แล้วกดไปที่ใบแจ้งชำระค่าบริการครับ จริงๆมันจะมีอันเดียวนะครับ แต่อันนี้ของผมทำไว้ก่อนเฉยๆ นะครับ แล้วก็กดไปที่ค้างชำระ สถานะยังเป็นค้างชำระอยู่นะครับ กดเข้าไป อ่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็ทำการโอนตังครับผม นี่ธนาคารกสิกรเลขบัญชีตามนี้ นี่คือยอดที่ต้องโอน เมื่อโอนตังเสร็จแล้ว เรากดกลับมาที่หน้าสมาชิก แล้วไปที่ช่องทางการชำระเงิน เมื่อกดเข้ามาแล้วคลิกที่นี่ครับ แจ้งยืนยันการชำระเงิน Invoice ไอ ดี เนี่ยก็คือตัวเลขในส่วนคำสั่งซื้อนะครับ หรือจริงๆเราใส่โดเมนของเราลงไปก็ได้ ตรงนี้ใส่อีเมลที่ลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็อัปโหลดสลิปนั่นเอง สลิปที่เราโอนตังให้กับ Hostatom นะครับ เลือกช่องทางการชำระเงิน ใครโอนด้วยพร้อมเพย์ก็คลิกพร้อมเพย์นะครับ ใครโอนด้วยธนาคารก็คลิกด้วยธนาคาร หากต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบก็ติ๊กด้วย อ่า แล้วกดตรงนี้ครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เสร็จแล้วคลิกตรงนี้ครับ คลิกเพื่อแจ้งการชำระเงิน พอคลิกตรงนี้เสร็จเนี่ย ก็รอ รอทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนะครับ พอตรวจสอบแล้วเขาก็จะจดโดเมนแล้วก็เช่า hosting ให้เรา โดเมนเมื่อจดไปแล้วจะมีอยู่ สาม สถานะ ก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าโดเมนของเรายังไม่เสร็จ ส่วนถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่าไม่ปลอดภัยตรงนี้ ขึ้นว่าไม่ปลอดภัย การเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัว ตรงนี้คือโดเมนของเราพร้อมใช้งานแล้ว แต่เรายังไม่ได้ทำ เอส เอส แอล บทเรียนต่อไปผมจะพาทำ เอส เอส แอล นะครับ จริงๆ เอส เอส แอล อ่ะเราไม่ต้องทำเองก็ได้ ทาง HostAtom เขาทำให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ บาง hosting ก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ HostAtom เนี่ยจะมีเวอร์ชันให้ใช้ฟรี แล้วก็ถ้าขึ้นอีกแบบนึงก็คือแบบนี้ แบบนี้คือโดเมนพร้อมใช้งานจริงๆแล้วนะครับ มีลูกกุญแจตรงนี้อ่ามียามรักษาการให้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นว่า Perk ตรงนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้เราทำการติดตั้ง WordPress ได้เลยครับผม ในส่วนของการจดโดเมน ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนต่อไปเลยครับ